สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ผมนายเปียกจากเพจ maewmo นะครับ หรือว่าถ้าพิมพ์เข้าทางเว็บไซต์ก็คือ maewmo.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเป็นการ์ตูนในตำนานของยุค 80 อีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ การ์ตูนเรื่องที่ว่าก็คือ GODSIDER นะครับ GODSIDER เนี่ย เป็นที่น่าแปลกใจก็คือพิมพ์มาตั้งแต่ ปี 1987 นะครับผม แต่จนถึงปัจจุบันนี้ ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเราเลย นะครับ แต่จะเรียกว่าไม่มีก็ไม่เชิงนะครับผม เพราะว่าการ์ตูนเรื่อง GODSIDER เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยมันมีถึง ภาค 3 ละ แต่ที่เป็นลิขสิทธิ์จริงๆ ก็คือจะเป็น GODSIDER ภาค 2 นะครับผม ก็พิมพ์โดยสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนะฮะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาภาค 1 กับภาค 3 มาด้วย นะครับ ที่ผมเห็น ตั้งแต่ เมื่อก่อนเลยนี่ก็คือจะมี สำนักพิมพ์หมึกจีนนะฮะ แล้วก็จนเนี่ยล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ณประมาณช่วงกุมภาปี 2021 เนี่ยฮะ มี ค่ายไพเรตค่ายหนึ่งเขาพิมพ์ออกมาแล้ว แต่เดี๋ยวผมก่อนจะไปว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟังก่อนละกัน เผื่อใครที่จะยังไม่รู้นะฮะ ก็คือไอ้ GODSIDER เนี่ยเป็นผลงานการแต่งเรื่องแล้วก็วาดโดยอาจารย์มากิโคอุจินะครับผม ก็คือตีพิมพ์ครั้งแรกลงใน นิตยสารรายสัปดาห์โชเนนจัมป์นะฮะ ก็ character ต่างๆของตัวละครเนี่ยจะถูก อ้างอิงมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับผม เช่น มหาเทพมิคาเอลหรือลูซิเฟอร์เป็นต้นนะฮะ แล้วก็จะมีเทพในตำนานของ หลายๆหลายๆประเทศอีกนะครับผม ก็ เรื่องราว ย่อๆก็คือ เราไงดี เรื่องราวก็คือเขาจะพูดถึงสงครามระหว่าง สวรรค์ แล้วก็ ปีศาจ ไม่ใช่สวรรค์สิ เรียกว่า เทวดา กับปีศาจละกันนะครับผมเป็นสงครามแล้วของมหาเทพมิคาเอล ซึ่งเป็นหนึ่งในเทวทูตผู้นำทัพสวรรค์นะครับ ก็เขาจะทำสงครามกับลูซิเฟอร์ ซึ่งลูซิเฟอร์เนี่ย เป็นหนึ่งใน7ทูตสวรรค์เช่นกัน แต่ไม่รู้ไปโดนเป่าหูท่าไหนก็คือลูซิเฟอร์เนี่ย ก่อการกบฏบนสวรรค์ มหาเทพมิคาเอลก็เลยต้องนำเหล่าทวยเทพเข้าไปต่อกร สู้กับทัพของลูซิเฟอร์ ซึ่งลูกน้องเนี่ยจะเต็มไปด้วยเหล่าปีศาจ ในการสงครามในครั้งนั้นนะในศึกครั้งสุดท้าย ลูซิเฟอร์ได้แพ้ให้กับมหาเทพมิคาเอลจนทำให้ตัวเองบาดเจ็บ แล้วก็ตกลงสู่นรก จนในที่สุดลูซิเฟอร์ก็กลายเป็นซาตานปกครองนรกไป ส่วนเหล่าทวยเทพ แล้วก็ปีศาจหลายๆตนที่ได้ต่อสู้กัน ก็ได้ล่วงหล่นลงสู่พื้นพิภพ แต่ สงครามครั้งนั้นมันไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้าย จริงๆมันกลายเป็นสงครามที่ต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ไอ้ก่อนที่ ลูซิเฟอร์จะตกนรกเนี่ยเขาได้ถูกมหาเทพมิคาเอลใช้ดาบเนี่ยฟัน จนดาบเนี่ยแตกกระจาย โดยแล้วก็ไอเศษของดาบเนี่ย ได้กลายมาเป็น เหล่าอัศวินแห่งสวรรค์ ที่เรียกว่า GODSIDER นะฮะ ส่วนเลือดของ ลูซิเฟอร์ที่ถูกฟันออกมานั้น เมื่อตกลงมาสู่ บนพื้นโลกก็จะกลายเป็นเหล่าปีศาจที่ถูกเรียกขานตัวเองว่า Devil Sider นะครับผม ซึ่งมันเป็นเหมือน ไอ้ GODSIDER กับ Devil Sider ถ้าตีง่ายๆก็คือบรรพบุรุษของมนุษย์ที่กลายพันธุ์มาจากฝั่งเทพแล้วก็ฝั่งปีศาจนั่นเอง นะฮะ ซึ่งจนมาทั้งมาถึงปัจจุบัน ลูซิเฟอร์ก็พยายามที่จะหาทางฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ที่ว่า เหล่าทวยเทพซึ่งนำโดย GODSIDER เนี่ย จะคอยปกปักรักษา ปกป้องมนุษย์ได้ยังไงนะฮะ เรื่องราวคร่าวๆก็จะเป็นแค่นี้แหละครับผมเป็นการต่อสู้กันระหว่างความมืดกับความสว่าง ปีศาจกับเทพ นะครับง่ายๆแค่นี้เอง ซึ่งโดยส่วนตัว ความคิดเห็นนะฮะ ถ้าเอาวัดความรู้สึกในการอ่านครั้งแรก ที่อ่านจบครั้งแรกโอ้โหผมตื่นเต้นมาก แอคชั่นสนุกมากลายเส้นสวย แล้วคือด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนานเทพตำนานปีศาจอะไรอยู่แล้วแล้วเรื่องนี้มาเพียบ นะครับผมทั้งฝั่งปีศาจทั้งฝั่งเทพ และการต่อสู้ฉากแอคชั่นวาดสวยสนุกมาก แต่ โอเค อันนั้นผมอ่านมาตั้งแต่ ยุค 90 ละกัน จนมาล่าสุดเนี่ยที่บอกว่า ค่ายไพเรตพิมพ์ออกมาใหม่ผมได้เอามาอ่านอีกครั้งหนึ่ง ความสนุกมันลดน้อยลงอ่ะนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยอ่านผ่านตามาผมรู้เรื่องคร่าวๆมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองไปอ่านดู ใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ระหว่างเทพกับปีศาจเนี่ย ผมว่าน่าจะชอบเรื่องนี้สนุก สนุกจริงๆครับเรื่องนี้ อ๋อมันมาก โอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันถึง หนังสือการ์ตูนแล้วกัน ที่ผมบอกว่าผมเคยอ่านตั้งแต่ตอนยุค 90 เนี่ย ฉบับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์แรกหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าผมเห็นของค่ายเนี้ยที่เป็น ชื่อสำนักพิมพ์หมึกจีนนะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อน สำนักพิมพ์หมึกจีนเขาพิมพ์ออกมา มันจะเป็นเล่มเหมือนบิ๊กบุ๊กสมัยนู้นนะฮะ เล่มหนาๆ 2 เล่มจบ นะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูหน้าปก ไอ้นี่สันปกนะฮะเล่ม1นะ55 บาท เล่ม2 60 บาท ของสมัยนู้น ไอ้นี่ ปกกันเล่ม1นะครับผม เนี่ยของหมึกจีน เนี่ยปกเล่ม2ของหมึกจีน ต้องขออภัยนะครับผมขออนุญาตไม่แกะพลาสติกออกนะฮะเพราะว่า มันเก่าจนกาว ตรงสันเนี่ยครับผมมันหลุดออกมาแล้ว หนังสือตอนนี้มันหลุดออกจากปกแล้ว ผมก็เลยไม่อยากไปแกะมันนะฮะ แล้วก็ ผมเห็นต่อจากพิมพ์เนี้ย ผมก็เห็นอีกพิมพ์หนึ่งเดิมผมไม่แน่ใจว่าเป็นของใครผมจำไม่ได้ละแล้วผมไม่ได้ซื้อมาด้วย จนกระทั่งล่าสุด ค่ายไพเรตที่ว่าเนี่ยก็คือค่าย Line Art Planning ไม่ใช่สิ Line Art Planning ถูกแล้ว Line Art Planning Comic นะครับผมเขาพิมพ์ออกมา เป็นพิมพ์เขาบอกว่าพิมพ์ตามต้นฉบับนะฮะเขาบอกพิมพ์ตามต้นฉบับก็จะเป็น6เล่มจบ นี่ นะโอเค6เล่มจบ ผมให้ดูหน้าปกทีละเล่มแล้วกันนะครับผม นี่เล่มหนึ่ง นี่เล่มหนึ่ง เล่มสอง ใช่ไหมเล่มสองใช่ และนี่เล่มสาม ผมว่าลายเส้นปกไม่สวยเท่าของหมึกจีนนะ เล่มสี่ ผมเขาบอกว่าต้นฉบับก็น่าจะเป็นต้นฉบับจริงๆฮะแต่ว่าผมว่าลายเส้นแปลกๆ เล่มห้า นี่ชุดเกราะ GODSIDER นี่เล่ม6สุดท้าย โอ้โห ก็ตามสไตล์ของอาจารย์คนนี้นะครับผมมันก็จะมี service นิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันก็เป็นฉาก มันเป็นหนังแอคชั่นนะการ์ตูนแอคชั่นเพราะฉะนั้นฉาก service ก็จะไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรมากมาย นะฮะ สำหรับ ใครที่ ตอนนี้ไอ ของค่าย Line Art Planning เนี่ยเขามีแถมอันนี้มาให้ด้วยเป็นโปสการ์ดนะครับผม นี่กล่องโปสการ์ด ตั้งแต่ได้มาผมก็ยังไม่ได้แกะมันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูแล้วกัน นะฮะ ก็ โอเค จะบอกว่า โปสการ์ดของเขาก็คือหน้าปก ของการ์ตูนเรื่อง GODSIDER ภาค 2 นะครับผม นี่ คุณไปดูไปก่อนเลย GODSIDER Second นะครับผมเนี่ย หน้าปก นะครับ ของสยามผมไม่แน่ใจจะยังหาได้อยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะต้องไปหาดูมือสองนะมือหนึ่งหมดแล้วแน่นอน ตามงานหนังสือก็ไม่น่าจะเหลือละ นี่ครับผม ก็เท่ากับว่าเขาพิมพ์ตามปกเลย มันจะมีอยู่ 16 เล่ม นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวไอตัวภาค 2 ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะฮะ ก็ พูดถึงหนังสือตัวเล่มหนังสือการ์ตูนของ Line Art Planning ดีกว่านะฮะ ก็ ส่วนตัวผม ยอมผมขอพูดตามตรงเลยแล้วกันว่าผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่กับรูปเล่มนะฮะ คือดูสันกาวนะครับผมไม่รู้จะมองเห็นไหม การเข้าสันเข้ากาว มันไม่สวยอะมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แล้วเป็นอย่างนี้เกือบทุกเล่มนะ เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแหกกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ การตัดเล่ม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เดี๋ยวผมเห็นชัดๆมันมีอยู่เล่มหนึ่ง อ่ะนี่ เนี่ยครับ มันตัดเข้าเล่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะมีปูดๆอยู่ ไม่ค่อยชัด อ่ะนี่ นะครับ คือเข้าเล่มอ่ะไม่ค่อยดี อันนี้คือที่ผิดหวังไปละหนึ่งข้อ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่ อันนี้ยอมรับว่าผิดหวังสุดๆเลยก็คือการแปล ผมว่าการแปลไม่ค่อยดีฟังอ่านแล้วไม่ค่อยลื่น และที่สำคัญพิมพ์ผิดเยอะมาก พิมพ์ผิดแล้วก็พิมพ์ตก พิมพ์ผิดช่องอันเนี้ยผมอ่านไปผมอ่านไป3เล่มนะ เจอทุกเล่มแล้วแบบเยอะมาก ก็ น่าเสียดายสำหรับการ์ตูนในตำนานแบบนี้นะฮะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีใครพิมพ์ออกมาเลย นะครับผม เพราะว่าอย่างไอ้เล่มเก่าที่ผมบอกนะของสำนักพิมพ์จีนอันนั้นผมแปลดีนะฮะผมชอบเลย แต่ผมแกะเปิดอ่านมันไม่ได้ละเพราะเดี๋ยวมันจะหลุด นะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมใครมี เรื่องราวอะไรที่แบบอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง GODSIDER หรือว่าการ์ตูนเรื่องอื่นๆยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม โอเค ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ